ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เมนูเห็ดอีกแล้วค่ะ นี่ก็เห็ดดิน เห็ดไคค่ะ เห็ดถ่าน เห็ดไค เห็ดละโงกก็มีค่ะ เห็ดละโงก เห็ดถ่าน เห็ด นี่ก็เห็ดไคเด้อค่ะ ไว้ปิ้งแจ่วพี่น้อง ปิ้งแจ่วค่ะ แซ่บๆ นำกันเลยค่ะ กำลังปิ้งหอมหัวแดงอยู่ค่ะ หอมหัวแดงกระเทียม โอ้ย พี่น้องมาบัดนี้ แซ่บๆ กำลังทำงานค่ะ เดี๋ยวล้างจักบาดกันพี่น้อง ล้างกัน นี่ดอกน้อยๆ ดิ ดอกน้อยๆ ล้างยังบ่แล้ว ล้างสองน้ำเนี่ย สองน้ำ เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงก อันนี้กำลังจีๆ อยู่ จุ่มๆ อยู่ นี่บานแน่ละ เห็ดละโงกก็บ่หลายดอกค่ะ เห็ดละโงกบ่หลาย เห็ดถ่าน เห็ดไคไว้ปิ้งแจ่วค่ะ ซุมนี้สิแกง เห็ดถ่าน เห็ดถ่านดำ ล้างสองน้ำค่ะ อุ้ย กินแต่เห็ดมานี่สองสามมื้อ <laughs> สี่มื้อเรียงกันแล้วพี่น้อง อาหารเจ จักแม่นหยังยายนั่นก็ได้ มันเลยเก่งค่ะ
หน้าเป็นเห็ดแล้วบ่
หน้าคือสิเป็นเห็ดแล้วล่ะพี่น้อง บานปานดอกเห็ดละหน้าก็ได้ หน้าก็บานปานดอกเห็ดละ พุ่น เสียงยายเด้อค่ะพี่น้อง เสียงโทรศัพท์ยาย พุ่น จักแม่นหยัง พุ่น เบิ่งพุ่น จักหน่อยก็ลูดตูดตูดตูดเนาะ เบิ่ง ยายข่อยเฮ็ดอีหยังพี่น้องเอ้ย พุ่น เอาเคียตูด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  <laughs> นอนได้กินอาหารบัดน่ะ เอาตูดไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตูดไปอีกแล้ว ไปค่ะ ล้างเห็ดไว้แกงให้เรากินเที่ยงค่ะ ปิ้งแล้ว แผนกปิ้งอยู่เทิงพุ่นค่ะ ไปปิ้ง เอาไปนะ ไปปิ้งใส่ไฟหอมๆ เห็ดไคมันจะหอมค่ะ เอาเท่านี้แล้วพี่น้อง ล้างเห็ดก่อน